ลูกปวดแห้งเลยบ่ เดี๋ยวค่อยๆพยุงไป เดี๋ยว ไปทาอยู่ข้างล่างก่อน เอาค่อยๆเด้อค่อยๆย่อลงมันสิมึน ค่อยๆลงไปก่อน เดี๋ยวตามไป ตรงนี้แล้วครับ ตรงนี้เลย เข้าไปได้ปะ ตามไปเลย หายช่วงหายเข้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนั่นล่ะ พ่อก็จุดแล้ว
สาธุสาธุสาธุ ให้โชคให้หมานให้ลาภ
ผู้ใหญ่ก็มาเป็นสักขีพยาน มาบอกมากล่าวให้แล้วล่ะ
โชค
โอ้ ลูกเต้าทั้งลูกทั้งเต้านั่นล่ะโอ้ทั้งลูกน้อยนั่นล่ะ
ให้โชคให้หมานตัว
โอ้มีหอดของเรียนมีรถมีล่าให้เบิดทุกอย่างเลย
ให้โชคให้หมานใน
เอา
ทีมงานโชคๆมันๆ
บอกให้พ่อ
ก็สิได้มาทำบุญร่วมสิได้มาซื้อ แนวงามๆมาให้ตัวเสื้อผ้างามๆ
เพิ่นถือลอตเตอรี่
แม่นสาธุสาธุแม่นสิมาลำ
ไอ้คันพ่อ ถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่พ่อมาลำให้ฟรีเลย
มาเบิ่งฟรีเลย
ฤดูกาลหน้า คันรางวัลใหญ่
บอกเอื้อยบอกน้อง
บักหลักหลายล้านขึ้น
ไปทีมงาน
ไปเออ
มาเฮ็ดให้อับอายขายหน้าเด้อลูกเด้อ
<laughs> ไปไม่ได้ละซื้อๆดอกอ้าวสาธุสาธุ
ตำนานลึกลับ วัดบ้านเสียว อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ที่หมอลำหลายคณะไปแสดง ก็ต้องพบกับเหตุการณ์ประหลาด อย่างที่ผมเปิดให้มึงในคลิปข้างต้นครับ บ่ว่าจะเป็นทั้ง วงปฐมบันเทิงศิลป์นะครับที่มีผู้ชมด้านหน้าเวที ได้ถ่ายคลิป และก็ติด เป็นรูปเงา นะครับ แม่ครับลูก จูงกันมาเมืองหมอลำนะครับ อย่างที่ฮู้ครับปิดหมอแคนแฟนหมอลำ ตำนาน ของวัดบ้านเสียวนะครับ มีตำนาน มีบุคคลเสียชีวิตตายท้องกลม นะครับตามที่ ฟังมึงและกะคนในพื้นที่ได้มาคอมเมนต์ได้มาบอกกล่าวหรือเล่าเรื่องเล่า นะครับบอกว่าที่นี่ของแท้ ที่นี่ เหียนจริง นะครับหมอลำหลายคณะ ก็เจอนะครับล่าสุดนะครับก็มีทางฝากฟังหมอลำเพชรลำเพลินไปทำการแสดงที่วัดบ้านเสียวนะครับมือกีตาร์ก็ได้เกิดอาการนะครับสั่นนะครับควบคุมสติตัวเองบ่อยู่ ตามที่คลิปพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังนั่นแหละครับ จนเกิดเหตุการณ์ได้ไปขอขมา ได้ไป ขอและก็ไปไหว้ ศาลนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นหม่องที่ แม่ที่เพิ่นเสียตายท้องกลมนะครับ เพิ่นก็มีการบนบานศาลกล่าวนั่นแหละครับพ่อพี่น้อง มันคือตำนานครับ มันคือความเชื่อนะครับคลิปนี้เฮ็ดนำและก็เฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนออีกมุมมองหนึ่งนะครับ ในอาชีพของการเป็นหมอลำนี่แหละครับพ่อพี่น้อง มันก็จะมีเหตุการณ์ ลึกลับแบบนี้ขึ้นอยู่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะนะครับ วัดบ้านเสียวที่ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องตำนานลึกลับนี่แหละครับก็เลยนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้รับชมรับฟัง บ่ได้มี อคติบ่ได้มีที่จะไปพาดพิงทางบ้านเสียวหรือวัดบ้านเสียวให้เกิดความเสียหายนะครับแค่เล่าเรื่องคนในบ้านเสียวมาคอมเมนต์แล้วก็มาเว้าเรื่องเล่าตำนาน ที่มาที่ไปของแม่ลูกคู่นี้ ให้ฟังผมก็เลยอยากเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมานำเสนอ นะครับให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ได้เฝ้าได้ฟังนะครับถึงเรื่องเล่าความเป็นไปมานะครับตำนาน นะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับที่อยู่ที่วัดบ้านเสียว นะครับ อำเภอเบญจลักษ์ศรีสะเกษนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพ่อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็เลยอยากนำเสนอเรื่องเล่าวที่มันผิดแปลก แต่ว่าก็อยู่ในวงการหมอลำคือเก่าคือเดิมนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้แหละครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับเด้อนำเสนอให้พ่อพี่น้องได้ฟังไว้ ถือว่าเป็นการเล่านิทานให้ฟังสำหรับตำนานวัดบ้านเสียวครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอประมาณนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ